แพท ณปภาขนลุกเปิดไพ่ตรงเวอร์ สิ่งที่รอคอยมานานมันจบแล้ว รอเริ่มต้นกันใหม่ เรียกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ เมื่อนักแสดงสาวและพิธีกรชื่อดังแพท ณปภา ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอผ่านทาง IG ส่วนตัว เล่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่เจ้าตัวนั้นได้ไปเช็คดวงกับหมอดูชื่อดังท่านหนึ่ง และที่สำคัญคำทำนายนั้นมันเกิดขึ้นจริงๆ ตรงตามที่ไพ่บอก โดยสาวแพทนั้นก็ได้เล่าเหตุการณ์นี้ว่า
นึกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้แล้วแบบ ฉันต้องเล่าเรื่องราวก็คือว่าก่อนหน้านี้เมื่อหลายอาทิตย์ก่อนเนี่ยมีการไปเช็คดวงเปิดไพ่กับ Fortune by Emmy ใช่ปะแล้วก็เปิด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 ซึ่งเราเช็คดวงกันอยู่แล้วโดยปกติเกือบทุกเดือนทุก2เดือนซึ่งไพ่ครั้งล่าสุดที่มันขึ้นเนี่ยมันขึ้น Ace of Cups มันขึ้นราชาถือไม้เท้ามันขึ้นไพ่ Fortune ไอ้วงกลมวงล้อแห่งโชคชะตาอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่า ไพ่ดีมากซึ่งเขาก็ทำนายว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแล้วก็หลังจากที่ราหูย้ายเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรารอคอยทุกอย่างเนี่ยมันจะคลี่คลายแล้วมันจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นแล้วก็แบบสิ่งที่น่าที่เราแบบน่ายินดีเราก็แบบตอนนี้มันมีสิ่งเดียวที่เรารอคอยแล้วรอคอยมานานหลายปี แล้วมันเกิดขึ้นแล้ว มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้วตามที่ทุกคนได้เห็นข่าวก็คือสิ่งที่เรารอคอยมานานมันจบแล้วแล้วตอนนี้ก็คือสิ่งใหม่ๆก็เกิดขึ้นตามที่ไพ่มันบอกจริงๆคือมันก็คงจะมี ความแบบที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็เริ่มต้นใหม่กันเกิดขึ้นอีกก็เลยอยากจะบอกว่าแบบ ฉันเลือกไม่ผิดที่แบบไปเช็คดวงกับเธอจริงๆ Fortune by Emmy มันเลิศอะแล้วมันก็เป๊ะแล้วไพ่ก็คือขึ้นตามนั้นจริงๆแล้วมันก็เกิดขึ้นตามที่ทุกคนเห็นเมื่อวานนี้ทุกคนก็แบบ ได้เห็นไปพร้อมๆกันฉ่ำ
ยังไงเรื่องราวนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม